ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเลยก็จะมารวมซีรีส์วายออกอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันที่วิดีโอนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตข้อมูลสำหรับบางเรื่องนะครับที่มีการเปลี่ยนช่องทางการออกอากาศนะครับก็คือจะมีการแก้ไขให้ถูกต้องนั่นเองครับบอกเลยนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่มีจำนวนวันน้อยที่สุดนะครับแต่ซีรีส์วายก็คือเยอะมากๆ7วัน15เรื่องก็มารอลุ้นกันว่าจะมีเรื่องไหนยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องพินัยกรรมกามเทพ Cupid Last Wish ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 18 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar เริ่มออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ Gen Y The Series Season 2 วัยรุ่นนุ่นวายรักออกอากาศทุกวันอังคารเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 3 SD และรับชมแบบ uncut ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ผมกับผีในห้อง Something in My Room ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 3 SD และแอปพลิเคชัน T-Pass และสามารถรับชมย้อนหลังทางช่อง YouTube T-Pass รักนายไมไรออกอากาศทุกวันพฤหัสเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน VTV ใครคืออองชองเต ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu แอบหลงรัก The Series Secret Crush on You ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 3 SD และแอปพลิเคชัน T-Pass และสามารถรับชมย้อนหลังทางช่อง YouTube Idol Factory Official Our J รักได้ไหมในไม่ยิ้ม ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน S Pay Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง Workpoint TV และสามารถรับชมย้อนหลังทางช่อง YouTube Mandy Channel You're My Sky จุดหมายคือท้องฟ้า ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22 นาฬิกา 45 นาทีทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน VTV Love Straight ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องอมรินทีวี และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน S Pay Love Area ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน part 2ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 9 MCOT SD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน S Pay Not Me เขาไม่ใช่ผม ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง GMM 25 และแอปพลิเคชัน S Pay ซิทคอมวายรักเดียว ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีทางช่องวัน 31 และสามารถรับชมย้อนหลังทางช่อง YouTube วัน 31 The Restarted ขอรักอีกครั้งได้ไหม ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 9 MCOT SD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน VTV และ Physical Therapy ผมปวดกายในปวดใจ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน S Pay เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายเรื่องต่างๆนะครับที่เรนได้พูดถึงไปบอกเลยนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยซีรีส์วายเยอะมากๆนะครับมีทั้งเรื่องที่ออกอากาศอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่มาใหม่เนาะแล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยพอหลากหลายมากๆแล้วก็น่าสนใจมากๆเพื่อนๆเนี่ยดูเรื่องไหนกันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยชอบเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย